สวัสดีค่ะบ่าวเซียง
สวัสดีครับ
ไปไสมาน้ำหาหลายมือแล้วนี่บ่าวเซียง
เผาบ้าน
ฮะ
เผาบ้านเผายาย
เฝ้าบ้านนี่ไสมาน้ำหาอยู่บ้านก็บ่เห็น มื้อวานนี่
เผายายเรือน
ยายเป็นหยังยายบ่สบายบ่
ครับ
โอ้ ดำหน้าดำให้แล้วแล้ว
ครับ
สามเขาบ่ได้ไปรับจ้างแล้วบ่ตอนเนี้ย
บ่ได้รับจ้างแล้ว
โอ้ย เอฟ ซี ก็บอกว่าแอดเอ้ยตามบ่าวเสี่ยงให้แน่ว่าซั่น ว่าอันยมมาทูตเอาเอ็มร้อยห้าสิบมาแลกบ่มื้อนั้นโอ้ยมาออกเล่าน้ำก้นเนาะบ่าวเสี่ยงเนาะ งวดนี้ได้มาไปจ้า
ได้แล้ว
วางแห้งใน เอฟ ซี เฮาบ่ได้ยิน
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ครับ
โอ้ยมันอีหยังล่ะหั่นเหลี่ยมยามๆอยู่คอหั่นน่ะ
เฮ็ดกับเงินเก่า
ฮะ
เฮ็ดกับเงินเก่า
เพชร ได้เพชรมาจากไส คือรวยแท้ อันนี้ก็ บ่ได้อันนั้นบ่าวเสี่ยงเด้อจ้านี่พุ่นน่ะ เอามาจากไสล่ะนี่บ่าวเสี่ยง
จากไปหาหน่อไม้
โอ้ไปหาหน่อไม้ได้เพิ่นเฮ็ดเฮียเด้เนาะ
ครับ
เขาเจ้าเฮ็ดเพชรเฮียไว้เด้เนาะ
<laughs> ครับ
<laughs> หัวเฮ็ดหยัง
เชื่อ
มื้อนี้บ่าวเสี่ยงอารมณ์ดีดีบ่แม่นเลขสิถูกบ่ เพิ่นเฮ็ดเฮียไว้ก็เลยได้เพชรลูกบักใหญ่หนึ่งมาพุ่นน่ะจักมีดตัดหลอกตัดเล็บอันนั้นไปไสล่ะ สี่สิบเฮาน่ะ ฟ้าสี่สิบเฮาน่ะโอ้อยู่พุ่นอยู่ นาฬิกานี่ขายบ่นาฬิกา
ขายบ่ได้
ขายบ่ได้
ครับ
เป็นหยัง
ห้อยไว้ซื่อ
โอ้ยไม่ได้ซื้อแต่บ่ขาย
ครับ
อืมมื้อนี้ได้เลขมาแล้วติ
ครับ
ไปหาสมุดใหม่บางเสี่ยงเขียนก่อน
นี่ขอเก็บหอยบอก นี่ขอเก็บหอยได้ก็
เดี๋ยวหาสมุดให้บ่าวเสี่ยงก่อนลูกก็เอามานำในมือนี่น้องใจบุญเสียงเงียวๆอยู่ บ่อยู่น้ำพอ เดี๋ยวไว้ซองมา เอาให้บ่าวเสี่ยงเขียนก่อนเด้อ เอาจังๆเด้อบ่าวเสี่ยงงวดนี้เด้องวดวันนึงบ่เข้าดอกเนาะ
ครับ
งวดวันนึงหลุดงวดนี้แก้มือใหม่เนาะ
ครับ
เอาบ่าวเสี่ยงเขียนให้เบิ่งเลยเด้ออ่ะ เขียนเอามันจังขัง
วันที่เท่าใดงวดนี้
เอาเดี๋ยว อ่ะ
งวดสิมาวันที่เท่าใด
วันที่สิบหกเออมันบอกสิบหกเนาะ
ก็สิบหกตัว
จ้ะสิบหกแต่ว่ามันตรง
พ่อแม่ แล้วก็ตีหอปี
ครับไปเก็บเลยใจบุญไป
สิงหาคมบ่
ค่ะสิบหกสิงหาตรงกับวันศุกร์เด้อบาวเซียงเด้อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเขียนแล้วก่อนใจบุญจังสิยกให้เบิ่งแล้วจ้ะเนาะ มาเบิ่งเบิ่งวิธีเพิ่นคำนวณไปก่อนเด้อ
แก้มหอยบอกแม่
ลูกก็ดื้อจังเลยนะ เดี๋ยวตอนนี้บ่าวเสี่ยงกำลังใส่สมาธิอยู่ เฮาสิเว้าสวนบ่ได้เด้ พุ่นน่ะ
อืมเพิ่นเฮ็ดไปโลด
อืม พุ่นน่ะเสียงสัมภาษณ์เออเสียงใส่สมาธิ หัวฝ่าหัวฝ่าอยู่ <laughs> เลขออกตรงกับวัน วันศุกร์ สูตรนี้ได้มาจากอันเมืองผีบ่บ่าวเสี่ยง สูตรเนี่ย สูตรเลขเนี่ย
อืมกำลังวันครับ
ฮันละ
เลขวันคูณขี
โอ้ตามกำลังวัน อืม อืมเอาเบิ่งเบิ่งสีหน้าเพิ่นคำนวณเด้อค่ะท่านผู้ชม <laughs> นี่เรากำลังคำนวณอยู่เดี๋ยวให้เพิ่นคำนวณ
เป็นจั่งใดสีหน้าเคร่งเครียดบ่
จากให้เพิ่นคำนวณเสร็จเฮาจังสิโชว์ตัวเลขเนาะ สีหน้าเคร่งเครียดขนาดพู้นน่ะจักดัง <laughs> เราแจ้งเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีตัวจ้ะ คันเวลาคำนวณเลขต้องมีขาขานะมันบ่ว่าเที่ยงมันจังขังมันบ่ อืม
เอาเฮ็ดปากกาน้ำติ
<laughs> มันเป็น กำลังคำนวณใส่แบบสมาธิอย่างจังนะคะ จักรยานก็บ่มีเด้อบ่าวเสี่ยงเพิ่นได้ย่างเอาดิชาตอนนี้ หาลางมื้อย่างไปฮอดอุดรพุ่นน่ะจักย่างไปหยัง ย่างไปหาพี่น้องบ่อยู่อุดร
ครับ
อืมไปหาพี่น้อง คือบ่ขอขึ้นรถนำเขาเจ้านำทาง จักรยานไปไสก่อจักรยาน
เอาไว้หายากรมลองประจักษ์
เอาถวายเพิ่นบ่
ครับ
อืม บัดยามมาได้ย่างมาบ่บัดนี้
ย่างมา
จักมื้อจั่งสิฮอดบ้านเรา
มือหนึ่ง
ป๊าดย่างมื้อหนึ่งเลย เก่งเก่ง เอาถ้าเฮ็ดเสร็จแล้วก็โซ่บ่โอ้หกแปดตัวนี้เส้นน้อย
เนาะโอ้
ล่างหกแปดว่าซั่นแม่มาตรงกันกับของเฮาเลยบาดนี้
ย คักสบาย
มีเลขวิ่งฝากบ่ค่ะบ่าวเสี่ยงวันนี้ เลขวิ่งเฮาแหม เลขล่างเฮาน่ะ วิ่งแปดอีกต่างหากโอ้โห ทำดอกจันไว้เลย
สวยอยู่ดิ
เน้นบ่จ้าบ่าวเสี่ยงเน้นตัวใดเนาะวิ่งแปดแล้วนะ บนเฮาน่ะวิ่งตัวใดจ้า
บน
จ้า
วิ่งแปด
วงกลมให้แน่ วงกลมนี่ไหม บนบ่เนี่ย
ครับ
โอ้เอาค่าออกตรงกับวันศุกร์ก็คือวงวงวันศุกร์เลยแม่นบ่
ครับ
อืม ล่างในบัดเนี่ย
ล่าง หกแปดกับหกสอง
วิ่งแปด ล่างให้หกแปดกับหกสองเอาสองหางแล้วเนาะ
ครับ
โอ้วงไปเลยทอกันบ่
หกสอง
โอ้เน้นหกสอง
ครับ
เพราะว่าหางวิ่งแปด
ครับ
สอบส่วนตัวบ่าวเสี่ยงก็คือมาหกสองเอาเปลี่ยนใหม่ท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะบาทนี่ยกขึ้นเลยจ้ะ โอเค นี่เอา ตัวเลขเห็นบ่เนาะ เห็นบ่ของเส้นหน่อย
เห็น
นี่แคปหน้าจอไว้ค่ะ สำหรับบ่าวเสี่ยงเมืองผีนะคะ นี่เพิ่นคำนวณออกมาว่าเลขตรงกับวันศุกร์เพิ่นก็เลยเน้นไปที่แปดหนึ่งสี่เนาะโอ้ยน่าจะเป็นงวดเมื่อกี้นี้เนาะหนึ่งสี่เนาะ
โอ้ยเต็มเต็มได้แล้ว
จ้ะ งวดนี้ อันนี้ก็คือเป็นตัวรองนะบ่าวเสี่ยงเนาะวันเสาร์วันอะไรอย่างนี้เรียงมาลงมานี่นะจ๊ะเนาะ
ครับ
เออให้เน้นก็คือแปดหนึ่งสี่บนส่วนล่างนะคะ วิ่งแปดจับคู่ให้ที่หกแปดแล้วก็หกสองเน้นที่หกสองเม็ดเดียวเนาะ บัดนี้ได้ถามยมทูตบ่จ้าเพิ่นเอาหยังมาแลกกับตัวเลขบ่งวดนี้เพิ่นอยากได้หยัง
มันไป ไปเดินหยัง จุด
เพิ่นอยากได้เอ็มร้อยหรือเพิ่นอยากได้หยังคือทุกงวดบ่
มันซื้อเมืองไผเมืองมันหลอก
บ่แห้งนะอีหยังก็
มันก็เนี่ย
บ่เพิ่นเพิ่นขอหยังบ่ที่เพิ่นเอาตัวเลขมาให้บ่าวเซียงนี่มันขอเป็นพวกนมน้ำแดงหรือว่าเอ็มร้อยคือทุกงวดบ่
ไม่ได้ขอ
เพิ่นบ่ขอหยังเลยงวดนี้
ครับ
โอ้ เพิ่นเอาตัวเลขมาให้เพิ่นก็ไปเลย
ครับ
น้ำแดงอีหยังก็สงสัยจะกินอิ่มแล้วเนาะ
ครับ
โอ้แต่บ่าวเซียงอยากได้หยังบัดนี้บอกเลขถูกเหรอ
อยากได้
อยากกินหยังบ่
อยากได้แต่เหล้าขาว
ห่วย มันบ่ได้ดิ
วางซั่น
ต้องเอานมเอาหยังไปซั่นตัว เอานมเนาะเอ็มร้อยจังซี่เนาะ
ครับ ครับ
อืม เอาบัดนี้ก็สิบนาทีแล้วเด้บาทนี่บ่าวเซียงมีหยังฝาก คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี อีกบ่
ให้ เอฟ ซี อยู่คู่ภาคอีสานเฮาโดนๆ จะเฝ้า ของเราไว้ของขาดทุน ขาดทุน ให้ร่ำๆรวยๆ ส่ำนี้ล่ะ
ขอบคุณบ่าวเซียงหลายๆจ้ารบกวนแค่นี้บ่าวอ่ารบกวนบ่าวเซียงแค่นี้เนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม